คุณนฤมลนะครับ สวัสดีครับ คุณนฤมลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะนฤมลพูดอยู่ค่ะ
ครับ คุณนฤมลครับ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรครับ
คือลูกสาวกับสามีเรา สามีเราเนี่ยเรามีลูกติดมานะคะ ลูกสาวกับสามีเราไปแจ้งต่อศาลให้เราเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ ซึ่งศาลเป็นคดีสิ้นสุด ถึงที่สุด เขาเขียนว่าคดีนี้ไม่มีอุทธรณ์และคดีถึงที่สุดแล้วค่ะ คือนฤมลไม่ทราบเลย
เรา
ไม่มีหมายศาลมา
คุณนฤมล คุณนฤมลป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คือนฤมลเนี่ยมีเคยเข้าไปรักษาโรงพยาบาลสมโรงพยาบาลสมเด็จ ซึ่ง ครั้งแรกๆเนี่ยเราเคยฆ่าตัวตายนะคะ ก็เลยโดนต้องจับไปบำบัดบำบัดจิต
อืมอืม
แต่ตอนหลังๆเนี่ยลูกสาวกับสามีน่ะจับเรามัดมือมัดเท้าโดยที่เรากำลังเลี้ยงแม่กับพ่ออยู่ค่ะ แต่เขาดำเนิน
อืม
ก่อนที่จะจับเราเข้าไปอีกในใบแพทย์ที่ตอนหลังเราไปคัดมาจาก ศาลนะคะ คือเขาขอใบแพทย์ตั้งแต่วันที่ห้า เดี๋ยวขอดูใบใบแพทย์นะคะ
ไม่เป็นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่ต้องลึกขนาดนั้นอ่า
เขา ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
และที่ถามนี่จะถามว่า
เออลูกสาวได้ไปขอใบแพทย์จากโรงพยาบาลสมเด็จแล้วนำไปขึ้นศาล แล้วก็ใช้ทนายค่ะแต่งสำนวนแล้วก็ตัวนฤมลเองเนี่ยไม่ได้รับหมายศาลคือสามียังอยู่ในบ้านคือสามีเราอะรู้กันกับลูกสาวเรา สมรู้ร่วมคิดกันที่ทำเรื่องนี้โดยโดยที่ตัวเราไม่รู้ว่าลูกเอาไปขึ้นศาลอ่าฟ้องร้องเราเรื่องนี้แต่ลูกบอกเราว่าไปศาลเราก็ไปเห็นลูกไปศาลเรานั่งรถไปด้วยนะคะแต่ลูกบอกว่าลูกมาเช็คหนี้สินของแม่
อืม อืม
ไม่ให้แม่ทำหนี้สินได้
อืม
ค่ะเราเราบริสุทธิ์ใจว่าเราเราไม่เราไม่ทำหนี้สินแน่นอนเราก็เลยปล่อยให้ลูกทำ
อืม
โดยที่เราไม่ได้ขึ้นศาลไปด้วยคือทนายก็บอกว่าคุณแม่ไม่ต้องขึ้นไป คุณแม่ทนายก็พบเรานะคะ ทนายที่ทำเรื่องนี้พบดิฉันสองครั้งคือครั้งที่
อืม อืม อืม
นัดลูกสาวไปรับ สำนวนที่แต่งแล้วก็ให้ไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ชวนลูกขึ้นไปชั้นสองคุณแม่ไม่ต้องขึ้นไปฟัง
อืม
แล้วเสร็จแล้ววันที่จะขึ้นศาลเขาบอกคุณแม่ไม่ต้องไปแต่เราไปรับลูกค่ะไปนั่งรถไปกับพ่อเลี้ยงเขาอะค่ะบอกขอไปด้วยเถอะเดี๋ยวจะได้เอ่อไปเป็นเพื่อนนะคะก็ลูกสาวไปขึ้นศาลโดยที่เอาเราไปฟ้องอ่าให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถเราไม่ทราบนะคะ
อืม
อืม แล้วตอนนี้ศาลก็ตั้งลูกสาวหรือหรือหรือสามี
เป็นผู้พิทักษ์ ลูกสาวเป็นผู้พิทักษ์พอดีสามีเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะไม่สามารถมีที่ดินในไทยได้
โอเค
อืม
ก็ลูกสาวเป็นผู้พิทักษ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กลายเป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถใช่ไหมหรือหรือไร้
ใช่ค่ะ เกรงว่าลูกจะ
ไม่ไม่เดี๋ยวนะ
คือปัญหาก็
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาเขาเขาร้องเนี่ยแทนคุณเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์เนี่ยคุณในในฐานะเป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถหรือเป็นผู้ไร้ความสามารถ
เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถ
เสมือนไร้ความสามารถเขาตั้งผู้พิทักษ์นะอ่าถ้าไร้ความสามารถก็อนุบาลอืม
อืม
ทีนี้คุณจะถามว่าจะถามว่าไงครับ
แต่ลูก ขอโทษนะคะพูดแซงขอโทษ
จะถามว่าไงนะครับคุณนฤมลครับ
เออ ลูกเนี่ยขอให้เราเซ็นใบมอบอำนาจโดยที่ไม่กรอกรายละเอียดเลย ไปไว้ด้วยค่ะ
คือถ้าตามกฎหมายทีมงานต่ออาจารย์ณรงค์มาหน่อยได้ไหมเคสเนี่ยนะ
คือลูก
อืม
อืมคุณมีปัญหาอย่างไรครับตอนนี้ไหนไหนลองพูดสิ
คือเป็นห่วงลูกจะโอนบ้านเป็นชื่อของเขาค่ะเพราะสามีดิฉันเอ่ยปากมาว่าให้ขายบ้านตอนนี้บ้านติดแบงก์อยู่จึงโอนไม่ได้แต่เขาสามีอ่ะอ่าเขาบอกเราว่าบ้านหมดให้ขายบ้านแล้วแบ่งกันทีนี้ลูกเอาเป็นผู้พิทักษ์ไปแล้วก็คือเหมือนกับลูกจะไม่แบ่งคือลูกกลับมาจากเกาหลีลูกบอกเราว่าให้ขายแล้วหารสามแต่ตามกฎหมายสามีภรรยาหารหารสองใช่ไหมคะ ถ้าลูกบอกว่าลูกโตมาเพราะพ่อเลี้ยงเงินเดือนเงินทุกอย่างพ่อเลี้ยงเลี้ยง เก้าเดือนในท้องแม่น่ะน้ำนมน่ะอย่าทวงบุญคุณนะ เออลูกเกิดได้ไม่เกิดเป็นลูกเราทีนี้เรารู้แล้วว่าลูกขนาดเนี้ยลูกต้องการขายบ้านแล้วแบ่งกันสองคนกับพ่อเลี้ยงโดยดิฉันยังเลี้ยงคุณแม่ที่ยังมีชีวิตมีตัวตนอยู่นะคะคุณแม่อายุแปดสิบ
อืม
แปดสิบเจ็ดแล้วตอนที่เขาทำร้ายดิฉันเอาเข้าเอาจับดิฉันเข้าโรงพยาบาลสมเด็จ
ผมผมถามอย่างนี้ผมถามอย่างนี้ครับเนื่องจากว่ามันเป็นคำสั่งตั้งโดยศาลแล้วโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วนะก็กระบวนการไม่รู้เกิดยังไงแหละแต่ว่าก็ศาลได้ตั้งแล้ว
อืม
ทีนี้ถามว่าคุณยังไงคุณจะขอกลับมาเป็นบุคคลที่ ฮะ
ขอเพิกถอนเพราะว่าดิฉันติดต่อโรงพยาบาลสมเด็จนะคะแล้วก็เอ่อได้จดหมายถึงท่านอธิการบดีโรงพยาบาลสมเด็จไปเมื่อวันที่เอ่อคือสองเดือนแล้วค่ะ
อืม ครับ
ครับ
โอเคนะ
คุณหมอก็ยัง
อ้าวอ้าวคุณนฤมลฟังเป็นหลักนะฟังเป็นหลักเนาะ ฟังเป็นหลักเดี๋ยวผมจะถามให้ได้คำตอบทั้งหมดในสิ่งที่คุณอยากรู้นั่นแหละคุณฟังแล้วก็ ค่ะให้ได้รู้ว่าคุณยังอยู่ในสายโอเคไหม
ได้ค่ะ
อืม
อืม
นะครับอาจารย์ณรงค์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีพี่ถนอมนะครับ เสียงเสียงคุณบินว่าครับโทษทีผม
น้องบินครับ
ครับ
ไม่ได้ดูที่สดไว้นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ คุณนฤมลเนี่ย มีอาการทางจิตเวชก็คือเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลจิตเวชนะใช้คำนี้นะถูกต้องนะคุณนฤมลนะ
ใช่ค่ะโรงพยาบาลสมเด็จเจ้า
ต่อมา ครับต่อมาลูกสาวกับสามีของแม่ก็คือพ่อเลี้ยงพูดง่ายๆซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น นะครับ ก็ได้ ขอหลักฐานทางการแพทย์นะครับทุกอย่างว่าจ้างทนายความไปร้องต่อศาล เพื่อ ให้คุณแม่เนี่ยเป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถและให้ตั้งลูกสาวเป็นผู้พิทักษ์ แล้วก็ศาลก็ได้ตั้งแล้ว โดยที่เจ้าตัวอ้างว่าแม่ก็ไปศาลแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปบนบัลลังก์ นะครับเข้าไปในห้องพิจารณา ก็เพียงแต่ลูกสาวบอกว่าไอ้แม่รออยู่แล้วก็จะไปทำอะไรของเขานั่นแหละคือไม่ได้พูดความจริงกับแม่เอาเถอะ คดีก็ไต่สวนกันแล้วก็ศาลก็ได้ตั้งลูกสาวเป็นผู้พิทักษ์เรียบร้อย ซึ่งถ้าฟังคุณนฤมลพูดก็ ก็มีสติอยู่ มีเหตุมีผล เกรงว่าลูกสาวในฐานะผู้พิทักษ์เนี่ย จะไปโอนบ้าน นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น แกก็เลยอยากจะ ร้องขอเพิกถอน ผู้พิทักษ์ กระบวนการตรงนี้ต้องทำยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ก็ การเป็นคนเสมือนด้วยความสามารถ เมื่อมีการไปร้องขอให้เป็นผู้เสมือนเนี่ยนะครับ อยู่ในความดูแลผู้พิทักษ์นะครับเพราะฉะนั้นในชั้นนี้นะครับถ้าผู้ผู้ที่เป็นคนเสมือนเนี่ย เห็นว่าตัวเองเรานะครับมีอาการรักษาดีแล้วนะครับปกติดีแล้ว ไม่ต้องไปอยู่ในความดูแลของใครหรือไม่ต้องให้มีใครมาทำแทน นะครับก็สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลก็เหมือนกันก็คือเราสามารถไปศาลจ้างทนายความไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้เพิกถอนการเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถได้ นะครับอย่างน้อยก็น่าจะมีใบรับรองแพทย์สักหน่อยครับพี่ถนอมเพื่อให้แพทย์รับรองว่าบัดนี้นะครับเรามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วสามารถจัดการงานหรือจัดการทรัพย์สินของตัวเองได้แล้วไม่ต้องมีคนทำแทนแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็สามารถดำเนินการได้ครับพี่ถนอมครับ
ดำเนินการเองเอาใบรับรองแพทย์แล้วไป ร้องต่อศาล
ครับ ได้ครับอาจจะต้องจ้างทนายถ้าเกิดว่าในส่วนตัวนะครับอาจจะต้องจ้างทนาย
อืม
แต่ถ้าหากเห็นว่าตัวเองนั้นนะครับถูกละเมิดสิทธิ์และอยากให้พนักงานอัยการยื่นคำร้องขอเพิกถอนเป็นคนคนคนเสมือนไร้ความสามารถก็สามารถใช้ตัวพนักงานอัยการเนี่ยทำหน้าที่ได้เพราะกฎหมายบัญญัติว่าการยื่นคำร้องขอเป็นคนไร้ความสามารถก็คือบิดามารดาผู้สืบสันดานผู้มีส่วนได้เสียหรือพนักงานอัยการ
ครับ
นะครับก็ใช้กฎหมายเหมือนกับการมรดกครับพี่ถนอมอันนี้ก็ใช้เป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งของอัยการในการคุ้มครองสิทธิ์เหมือนกัน นะครับ
อืม
อืม
แสดงว่าคุณนฤมลจะต้องหาหลักฐานทางการแพทย์ที่ยืนยันว่าเรา
ถูกต้องครับ
มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์กลับมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ครับผม
ให้ช่วยยื่นเรื่องเพิกถอน
ใช่ครับ
ผู้พิทักษ์
ถูกต้องครับเพิกถอนการเป็นคนไร้ความสามารถครับพี่ถนอม อ่าไม่ต้องไม่ใช่เพิกถอนการเป็นผู้พิทักษ์เพราะว่าถ้าเพิกถอนถ้าเราปกติแล้วเนี่ยศาลก็จะเพิกถอนการเป็นผู้พิทักษ์โดยอนุโลมอยู่แล้วอันดับแรกต้องเอาคำพิพากษามาให้อยู่ในมือก่อนนะตอนนี้เพราะมันต้องยื่นเข้าไปในคำร้องเดิมครับพี่ถนอมครับ
อืม อ่าโอเคโอเค ครับ ครับ ต้องไปคัดคำพิพากษาที่ศาลเนาะอาจารย์
ต้องครับ แล้วก็ดูว่าคำพิพากษานั้นนะเขามองว่าเราใช้รับรองเอกสารอะไรที่เป็นคนเสมือนวันนั้นศาลจะเขียนว่าตามคำร้องหมายรอหนึ่งที่ผู้ร้องยื่นมาแบบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาลจิตเวชนี้แสดงว่าผู้ร้องนะมีอาการอย่างนี้จิตฟั่นเฟือยไม่สมประกอบอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องไปเอาตัวนั้นมาดูว่าอ๋อปัจจุบันเนี้ยนะครับผ่านไปสามปีสี่ปีห้าปีแล้วเนี่ยเราหายดีแล้วโดยมีหนังสือรับรองใหม่จึงขอให้เพิกถอนการเป็นคนไร้ความสามารถฉบับนี้ครับครับผม
ครับ อืม
อืม
คุณ
ครับผม
นฤมลครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าฟังอาจารย์พูดมีประเด็นคำถามตรงไหนเพิ่มเติมที่สงสัยไหมครับ
เอ่อ สงสัยนิดหน่อยค่ะ ก็คือว่านฤมลเนี่ยไปโรงพยาบาลสมเด็จแล้ว แล้วก็ได้ทำเรื่องร้องเรียนกับอธิการบดีโรงพยาบาลสมเด็จและทางแพทย์ดิฉันก็พาแม่ที่แก่ๆเนี่ย ต้องเดินทางไป ไปกลับไปกลับเนี่ยหลายรอบหมดเงินไป
คุณ คุณนฤมลครับ
ค่ะ
คุณนฤมลครับ
ค่ะ
เราแยกเรื่องออกจากกันเลยนะผมว่านะก็คือไม่ต้องเอาเรื่องเดิมมาพูดแล้วเอาเรื่องใหม่เลยเรื่องใหม่คืออะไร เรื่องใหม่ก็คือ
อ่า
ขอใบรับรองแพทย์ถึงสุขภาพเราตอนนี้ว่าเราเป็นยังไงหมอออกใบรับรองแพทย์เราได้ใบรับรองพอได้ใบรับรองปั๊บไปพบอัยการให้อัยการยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อจะ
อืม เพิกถอน
เพิกถอน สภาพบุคคลการเป็นบุคคลไร้ความสามารถเนี่ยหรือหรือเสมือนไร้ความสามารถตรงนี้กรณีนี้เสมือนไร้ความสามารถเนี่ยเราก็จะได้กลับมาทำนิติกรรมสัญญาอะไรได้สมบูรณ์ใครจะมาทำแทนเราไม่ได้แล้วไปตรงนี้ดี
เสมือนไรครับ
ค่ะ
กว่าไม่เอาเรื่องเดิมมาพูดมันจะต้องไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรกันอีก
ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่จะพิสูจน์ก็คือพิสูจน์ตัวเรา
อืม
ว่าเราปกติสมบูรณ์ดีแล้วไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้หมอก็ออกใบรับรองให้พอใบรับรองได้เสร็จปั๊บ
ค่ะ
เราก็ไปยื่นให้อัยการที่จังหวัดสมุทรปราการที่เราอยู่นะ
ค่ะ
เพื่อเพื่อให้อัยการช่วยยื่นต่อศาลให้ให้เรากลับมาเป็นบุคคลปกติธรรมดาต่อไป เอาตรงนี้ดีกว่าไหม
ค่ะให้อัยการ ยื่นต่อศาล
ใช่
แก้นะคะ
อืม
แก้มา
ไม่ต้องเสียเงินไงไม่ต้องเสียเงินไงครับ
ค่ะเพราะว่าเนี่ยตั้งทนายไปหนึ่งหมื่นบาทก็ทนายบอกว่าลูกยื่นเป็นตึงเลยก็คือเหมือนกับทนายบอกว่าคือทนายจะคืนเงินให้ให้นฤมลค่ะสิ่งที่อย่างเดียวที่จะบอกจะบอกจ้างทนายแล้วแล้วพอ
อ๋อ คุณเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณจ้างทนายแล้วใช่ไหมครับ
ไปดูด้วย ค่ะแต่ทนายบอกว่าพอไปดูเห็น ที่ลูกร้องเรียนไว้อะเป็นแฟ้มหนาเตอะเลยทนายบอกว่าถ้าอยากให้เขาทำต้องรอ
อืมอาจารย์ครับ
อืม
เขาถามว่าคืนเงินอยากเขาจะคืนให้เราเต็มจำนวนเลยหนึ่งหมื่นบาทโดยที่เหมือนปฏิเสธในการเอ่อ
ครับ
ไม่ทำดูว่าจะยุ่งยากอ่า
คือ ไม่ ค่ะ
แสดง
ครับ
มันยุ่งยาก
แล้วหมอออกใบรับรองให้เราแล้วหรือยังอ่ะ
อืม
คุณหมอวิดีโอคอลมาครั้งสุดท้ายวันที่สิบสองนะคะแล้วก็นัดว่าจะวิดีโอคอลวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับ
อืม ก็อย่างนี้ก่อนดีกว่านะคุณนฤมลครับเราเราไม่ข้ามขั้นตอนนะ
ค่ะรอใบแพทย์
ก็
รอคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับรอใบแพทย์เมื่อได้ใบแพทย์หมอรับรองสภาพบุคคลเราเรียบร้อยแล้วเราจึงค่อยเอาใบรับรองนั้นไปยื่นอัยการว่าอัยการว่าเราเนี่ยกลับมาแล้วอยากให้เพิกถอนร้องเขาเรียกอะไรนะจ๊ะนะ
อืม
ร้องขอเพิกถอนการเป็นคนเสมือนครับพี่ถนอมครับ
ครับใช่พอพอศาลพิจารณาเสร็จปั๊บเราก็กลับมาเป็นบุคคลธรรมดาปกติใครก็มาทำแทนเราไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อันอันนี้ออกตัวนิดนะพี่ถนอมเมื่อกี้ให้คำปรึกษาบนพื้นฐานที่ยังไม่ทราบว่ามีทนายนะครับถ้าหากว่าได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วว่าเราปกติแล้วสามารถจัดการทรัพย์สินตัวเองได้แล้วอยู่ที่คุณนฤมลจะตัดสินใจนะครับแต่ว่าจ้างทนายความก็ได้นะครับหรือจะไปให้อัยการช่วยเหลือก็ได้เมื่อกี้ไม่ทราบว่าได้มีการว่าจ้างทนายแล้วเดี๋ยวทนายความหรือพี่ๆน้องๆที่เป็นนักกฎหมายด้วยกันจะมาตำหนิได้ว่าอะไรเข้ามาที่อัยการหมดนะครับแต่จริงๆเป็นงานของอัยการที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมโดยสะดวกรวดเร็วและประหยัดค่าใช้จ่ายอันนี้อยู่ที่ประชาชนสมัครใจครับผมจะจ้างทนายก็ได้จะให้อัยการช่วยเหลือก็ได้ครับ
เอาตรงนั้นดีกว่า ครับ ครับ อืม ครับ เอออันนี้ทนาย
อืม
ทนายคืนสำนวนแล้วครับกรณีนี้อาจารย์ครับ
อ๋อเลยฮะครับผม
ใช่ครับใช่ครับนะ
อืม
ได้ครับถ้าถ้า
คุณนฤมลนะไป
ครับผม
ทำตามกระบวนการของแพทย์ที่นัดหมายซะก่อนนะถ้างั้นนะให้ตรงนี้มันได้ตรงนี้มาก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะถือว่าโดยคำพิพากษาคำสั่งศาลเนี่ยมันคุมเราอยู่ตอนนี้
อืม
ทีนี้ถ้าเราบอกเรากลับมาปกติแล้วเมื่อผ่านระยะเวลาไประยะหนึ่ง หมอก็จะได้ออกใบรับรองให้และใช้ใบรับรองนั้นไปพบอัยการที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการให้ยื่นเรื่องต่อศาลให้
ครับ
นะครับ โอเคไหมขอพัน
ขอถามอีก เขา อ่ามาเอาเอาไปห้าหมื่นบาทเราสามารถร้องคืนได้ไหมคะ
ถาม ถาม อะไร
เป็น
นี่
นะ
เงินที่เราจ่ายที่
นี่แหละครับพี่ถนอมกังวลมากเลยในเมื่อกี้บอกว่าเลิกแล้ว
อ๋อ
เอาให้ชัดนะครับเอาให้ชัดนะครับอ่าอยู่ที่ความสมัครใจนะครับถ้าคุณพี่อยากประสงค์จะจ้างทนายความได้ไปรับรองแพทย์ก็ไปคุยกันต่อนะครับว่า
อืม
อืม
จะ
อืม
ค่ะ
ว่าจ้างกันเท่าไหร่อย่างไรถ้าพอใจก็ว่ากันไป นะถ้าไม่พอใจก็คุยกันนะครับนะ
ครับ
อืม
ไม่อยากให้ขัดแย้งกันในระหว่างสำนักงานอัยการกับสภาทนายเพราะจริงๆก็คือมีหน้าที่ด้วยกันเนี่ยนะครับแต่ว่าบทบาทต่างกันแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
ครับ
อันนั้น
อ่าได้
ครับผม
ให้คุณให้คุณไปคุยกันเองคุณจะจ้างเขาต่อก็ได้ถ้าเขาไม่
อืม
ครับ
ทำต่อเขาก็คืนเงินคุณมาก็แค่นั้น
ครับผม
เอาตามนี้ก่อนนะขอไปทีละขั้นนะคุณนฤมลนะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ